อุ้ยวิ่ง วิ่งฟ้า อุ้ยอุ้ยวิ่ง วิ่งฟ้า อุ้ย
ไม่มีบุญเลยเนี่ยคุณ
เฮ้ยมันดื้อด้วยเนี่ย โดนดิ ดูมันซนอะ อุ้ยวิ่ง วิ่งฟ้า อุ้ย มันดุอ่ะ ไม่กล้าไปดิ ไปไป
มันวิ่งใส่รถดิพี่
ไป มันไม่ทำอะไร มันจะไม่วิ่งใส่อะคะพี่
มันมาขู่เฉย
อ๋อ
ไปเลยอย่าจอด ไปอย่าจอด
ไม่กล้าไปอ่ะ
ดูหางมันอะ
หลบก่อนหลังเจ้าหน้าที่นั่นแหละ
หนูก็ไปทำมันแบบนั้นอะ อ้วนอย่าเพิ่ง ไปเลยคุณเขากันไว้ให้แล้ว ไปไป นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่